สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวชม ถนนคนเดินกันนะครับ ที่จังหวัดลำพูนครับผมวันนี้เป็นวันศุกร์ครับผมถนนคนเดิน จังหวัดลำพูนเนาะจะจัดทุกๆวันศุกร์ของสัปดาห์ครับผม ตอนนี้ก็เวลา5 โมงเย็นแล้วครับของวันศุกร์เนาะเดี๋ยวยังไงผมจะแผนภาพและบรรยากาศเนาะในการมาเที่ยวชมถนนคนเดินจังหวัดลำพูนครับ ว่าจะมีสินค้าขายของประเภทอะไรมั่งเนาะแผนภาพไปเรื่อยๆครับ กับพวกเราโอกิ๊ฟ Channel ครับ ถนนคนเดินจังหวัดลำพูนครับผม ถนนคนเดินจะปิดถนนนะครับท่านผู้ชมตรงหน้าวัดพระธาตุหริภุญชัย ยาวไปจนถึงประตูท่านางเลยนะครับ โซนแรกๆที่เราจะเดินเข้ามาก็จะเป็น โซนกับข้าวเนาะอาหารครับผม นี่ครับ บริเวณด้านหน้าผมเนาะ ถัดไปก็จะปิดถนนแล้วครับผมตรงหน้าวัดพระธาตุหริภุญชัยครับผม5 โมงเย็นครับ ก็ พ่อแม่พี่น้องก็เริ่มเข้ามาจับจ่ายใช้สอยกันแล้วครับ ก็จะเริ่ม พลุกพล่านกันแล้วครับ บรรยากาศเย็นๆครับผม ช่วงเดือนธันวาครับ
มาเลยลูกมาเลย หมดแล้วมาให้เรา นับ1 ถึง 400พอ ไปไม่ได้
ที่เดิมของเราไง
มีความรู้สึกว่าฉันกลับมาบ้านเกิดฉันอะไรที่ safe zone ของฉันที่แบบ
งั้นเราไปไหม
ได้ครับผม แฮปไหมแฮปแมวต่อถามได้เลยครับจะกินเป็นตามครับ
โอลี่เลย
เราก็ไม่ต้องการให้เทศบาลเสียตังค์เยอะ
ครับท่านผู้ชมก็จบไปสำหรับ EP นี้เนาะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวกันที่ถนนคนเดินจังหวัดลำพูนครับผมทุกวันศุกร์ของสัปดาห์ครับผมก็คือของกินนี่จะเยอะมากครับบริเวณโซนด้านหน้าที่ผมมาถ่ายเนาะบริเวณตรงนี้ครับก็จะมี ให้เราได้นั่งกินด้วยครับเนาะก็จะมีโต๊ะมีอะไรให้เราได้นั่งพักกินกันตรงนี้ครับผม ก็เชิญชวนแล้วกันครับผมท่านผู้ชมท่านใดมาเที่ยวลำพูน ก็อย่าลืมแวะเวียนมาเที่ยวกันที่ถนนคนเดินได้ครับทุกวันศุกร์ของสัปดาห์ครับผม โอเคครับเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่ใน EP หน้าครับผมจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวกันที่ไหนก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับ นี่ครับ บรรยากาศเนาะ โอเคครับแล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าครับผมขอขอบคุณและสวัสดีครับ